สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับ Kru SaYhum อีกแล้วนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องของวิชาแนะแนว ในหัวข้อที่ครูคิดว่านักเรียนหลายคนน่าจะสงสัยนะครับ เพราะว่าตอนนี้พวกเราอยู่ในระดับชั้นม หนึ่ง ยังมีอีกหลายเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนที่พวกเราควรรู้ วันนี้ครูจะมาแนะนำเรื่องของประวัติโรงเรียนครับ ว่าจุดเริ่มต้นของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา พัฒนาการสุวรรณภูมิเป็นอย่างไรนะครับ ในหัวข้อว่ารู้รอบรั้ว T U P P ครับ อย่างแรกที่ครูจะต้องแนะนำให้พวกเรารู้จักก่อนนะครับ ก็คือเรียกว่าความปรัชญาของโรงเรียน คือความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม คือปรัชญาของโรงเรียนครูต้องอธิบายไว้ว่าโรงเรียนในเครือเตรียมพัฒน์ทั่วประเทศนะครับเขาจะใช้ปรัชญาเดียวกัน เพราะว่าโดยยึดจาก โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการหรือเตรียมพัฒน์ใหญ่นั่นเองนะครับ ส่วนเอกลักษณ์ก็คือเรียนดีประพฤติดีมีทักษะการวิจัย อัตลักษณ์คือเรียนดีมีวิจัยสิ่งแวดล้อมครับ ต่อไปวิสัยทัศน์ของโรงเรียนครับ วิสัยทัศน์คืออะไรทัศน์นะครับ ถ้าอธิบายให้นักเรียนเห็นภาพง่ายๆก็คือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าคณะผู้บริหารคุณครูเนี่ยอยากจะมององค์กรหรือมองโรงเรียนไปในทิศทางไหน อยากให้โรงเรียนพัฒนาอะไรนะครับ ถ้าเกิดเป็นนักเรียนประถมตอนพวกเราอยู่ป หก เนี่ยครูเชื่อว่าหลายๆโรงเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พูดเกี่ยวกับเรื่องของ โรงเรียนพอเพียง โรงเรียนสีขาว โรงเรียน คุณธรรมอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ว่าผู้บริหารของแต่ละโรงเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญในเรื่องอะไรเป็นระดับแรกนะครับ สำหรับโรงเรียนเราวิสัยทัศน์โรงเรียนเรานะครับก็คือ ความสถานศึกษาชั้นนำเน้นการวิจัยสร้างและพัฒนานวัตกรรมสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สถานศึกษาชั้นนำเน้นการวิจัยสร้างและพัฒนานวัตกรรมสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เรื่องวิสัยทัศน์โรงเรียนนักเรียนต้องจำให้มั่นใจให้แม่นเลยนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่นักเรียนควรรู้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยทางผู้ทางผอ.ของเราให้ความสำคัญเรื่องนี้มากๆในเรื่องของการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนชั้นนำนะครับโรงเรียนเราเนี่ยตั้งมาณพื้นที่ในเขตลาดกระบังเนี่ยได้ประมาณ สามปีเข้าสู่ปีที่สี่นะครับโดยมีความมุ่งหมายไว้ว่าอยากจะสร้างโรงเรียนตรงนี้เป็นสถานที่เน้นการวิจัยพยายามสร้างเรื่องของนวัตกรรมนะครับแล้ว โดยผลักดันในหลายๆเรื่องอย่างถ้าเกิดเห็นภาพได้ชัดที่สุดสำหรับนักเรียนม หนึ่ง จะเห็นได้ว่าถ้าดูในตารางของเราเนี่ยจะมีวิชา ไอ เอส อยู่ ในปีนี้ในเทอมนี้นักเรียนจะได้เรียน ไอ เอส สองวิชาเลยทั้งวิชาที่เป็นครูเจ้าของวิชาสอนเองแล้วก็คุณครูที่ปรึกษานะครับเป็นสิ่งที่โรงเรียนเราพยายามพัฒนาในด้านตรงนี้ครับนะ ผู้บริหารโรงเรียนของเรานั้นชื่อว่าท่านผู้อำนวยการสุภกิจอิศวรรณนะครับ และเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นท่านแล้วนะครับอาจจะเคยได้ยินตอนเคารพธงชาตินะครับหรือว่าอาจจะได้เห็นในวันที่นักเรียนมารายงานตัวนะครับ ก็ให้นักเรียนรู้ที่ตั้งของโรงเรียนนะครับโรงเรียนของเราตั้งอยู่ที่รอย เลขที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าซอยร่มเกล้าสิบเจ็ดแขวงคลองสามพระเวทเขตลาดกระบังกรุงเทพหนึ่งศูนย์ห้าสองศูนย์นะครับแต่ว่าถ้านักเรียนสังเกตบริเวณด้าน ด้าน ซ้ายของหน้าจอด้านขวาของนักเรียนเนี่ยแต่ทางเข้าของโรงเรียนของเราจะไม่ใช่ซอยร่มเก้าสิบเจ็ดนะครับซอยร่มเก้าสิบเจ็ดจะอยู่บริเวณนี้ นะครับ ทางเข้าของโรงเรียนเรานะครับจะเป็นเรียกว่าถนนบึงขวางซอยบึงขวางนะครับแต่ทางทะลุซอยบึงขวางมีสองที่ก็คือถนนเส้นสุวินทวงศ์บริเวณนี้กับอีกเส้นหนึ่งก็คือซอย ร่มเกล้านะครับถ้านักเรียนมาทางรถบัสโรงเรียนนักเรียนจะเห็นได้ว่าหลักๆรถโรงเรียนรถบัสโรงเรียนจะเข้าทางบริเวณนี้ก็คือทาง ซอยบึงขวางที่ติดกับเส้นร่มเกล้านะครับที่ต้องไปยูเทิร์นวงบริเวณเกษมบัณฑิต นะอันนี้คือนักเรียนคุณรู้ไว้นะฮะว่าโรงเรียนเราอยู่ตรงไหน ประวัติโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะครับเป็นโรงเรียนที่จัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าสองหนึ่ง นะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ใช้ชื่อว่าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา สอง นะครับเตรียมอุดมศึกษาสองนะครับเป็นโรงเรียนสาขาในโรงเรียนในเครือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเป็นระดับที่สองนั่นเองนะครับและเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเริ่มมีการรับนักเรียนชั้นม หนึ่งจำนวนสองห้องในปีสองหนึ่งเนี่ยก็เริ่มมีการย้ายแล้วก็ปรับเปลี่ยนชื่อนะครับ เมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนสองห้าสองสองนะฮะ ต่อมาโรงเรียนก็ได้มีการเปลี่ยน ชื่อแบรนด์โรงเรียนจากเตรียมอุดมศึกษาสองเป็นอุดมศึกษาพัฒนาการนะครับโดยมีตาพระเกี้ยวเป็นตาสัญลักษณ์นะครับแล้วก็มีปรัชญาโรงเรียนคือความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรมนั่นเอง นะครับตาพระเกี้ยว ตาพระเกี้ยวของโรงเรียนเราเนี่ยมีจุดที่แตกต่างจากโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมอื่นๆนะครับโรงเรียนของเรานั้นเนี่ยจะมีตาพระเกี้ยวและรัศมีแฉกทั้งหมดยี่สิบเอ็ดแฉกครับซึ่งรัศมีแฉกยี่สิบเอ็ดแฉกตรงนี้เนี่ย ตัวเลขคุณคุณเป็นคำนักเรียนยี่สิบเอ็ดแฉกตรงนี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูสไลด์ที่แล้วก็คือจะตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองห้าสองหนึ่งนั่นเองนะครับโดยโรงเรียนของเราเนี่ยตั้งเป็นลำดับที่เก้า นะครับตั้งลำดับที่เก้านะฮะ ประวัติเรื่องของพระเกี้ยวเนี่ย ครูต้องอธิบายว่าเป็นที่ประดับพระเกศาหรือพระเศียรของพระราชโอรสหรือพระราชธิดาของพระมหากษัตริย์ในสมัยก่อนนะครับพระเกี้ยวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่ ที่เห็นภาพชัดสุดก็คือใน ชาวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภูมิใจนะครับเพราะว่าเป็นชื่อที่ได้รับพระราชทานพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อพระบรมราชานุสาวรีย์ในสมเด็จพระ ปิยมหาราชนะฮะ ซึ่ง ได้พระราชทานกำเนิดมหาวิทยาลัยนะครับว่าเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วต่อมาเนี่ย โรงเรียนมหาเล็กในก็กราบบังคมทูลถวาย พระบรมราชานุญาตกราบขอบังคมทูลขอพระราชทานให้โรงเรียนมหาเล็ก ก็ได้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนข้าราชการพลเรือนเป็นที่มาของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับและเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการก็ได้โอกาสในการได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ใช้ตาพระเกี้ยวเหมือนกันเป็นตาประจำโรงเรียนนะครับตามหนังสือสำนักงานเลขาราช เลขาธิการนะครับ นี่คือเป็นประวัติที่มาคร่าวๆของตาพระเกี้ยว นะครับ ประวัติความเป็นมาของโรงเรียนของเรานั้น โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมินะครับได้รับจัดตั้งวันที่ เท่าไหร่นักเรียนวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองห้าห้าสี่โดยใช้อักษรย่อว่าตอพพนะครับ นักเรียนเห็นอาจจะไม่เห็นผมเลื่อนไป โอเค มันจะช้าๆหน่อย นะครับโดยใช้อักษรย่อว่าตอพพนะครับซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยนะครับได้รับความอนุเคราะห์ ได้รับการบริจาคที่ดินจากนายอภิสิทธิ์งามอัจฉริยกุลนะครับโดยในในตอนนั้นเนี่ย ท่านก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน นะครับใกล้ๆโรงเรียนของเรานะฮะโดยบริจาคทั้งหมดสิบเก้าไร่ นะครับ ภาพความประทับใจของเราชาวสุวรรณภูมินะครับก็คือเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมสองห้าหกศูนย์เนี่ย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยก็ให้โอกาสในการเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารเรียนอาคารเฉลิมพระเกียรติพระชนมายุห้ารอบสองเมษายนสองห้าห้าแปดนะครับชื่อตรงนี้เป็นชื่อชื่ออาคารเรียนของเรานะครับแต่ว่าในในการเรียนในการใช้จัดกิจกรรมเนี่ยเราจะเรียกตึกนี้ว่าตึกหนึ่งนะครับหรือว่าตึกย่อว่าอาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับเป็นชื่อสำหรับในการนัดหมายเวลาทำกิจกรรมหรือว่านัดหมายเวลาประชุม นะครับแต่ว่าอยากให้นักเรียนรู้ว่า สมเด็จพระเทพของเราที่รักของเราเนี่ยก็คือท่านมาเสด็จเปิดตึกก็คือวันที่เจ็ดสิงหาคมสองห้าหกศูนย์นะครับแล้วก็ ชื่อตึกของเราก็คือชื่ออาคารเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบสองเมษายนสองห้าห้าแปดครับ ทีนี้เป็นสิ่งอีกหนึ่งที่นักเรียนเนี่ยจะต้องถ้าอยู่ไปเรื่อยๆนักเรียนจะคุ้นกับชื่อนี้มากครับเป็นชื่อเรียกว่า สุภกิจโมเดลนะครับสุภกิจโมเดลคืออะไรสุภกิจก็สุภกิจโมเดลก็คือเป็นนวัตกรรม ซึ่งคิดค้นโดยนายสุภกิจ อิชุสุวรรณผู้อำนวยการโรงเรียนของเรานะครับเป็นเรื่องของนวัตกรรมการจัดการศึกษานะครับโดยใช้ชื่อของท่านเนี่ยมาเป็นอักษรย่อ นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของกระบวนการต่างๆในการจัดการโรงเรียนนะฮะให้ให้ชัดเจน เพื่อให้นักเรียนให้โรงเรียนของเราสู่ความเป็นเลิศสู่ความเป็นผู้นำนะครับ สุภกิจโมเดลมีอะไรบ้างนะครับครูจะมาอธิบายทีละคำทีละคำนะครับ S ตัวแรกนะครับ S ตัวแรกก็คือ Survey นะครับก็คือการสำรวจปัญหา ปัญหาและความต้องการนะครับจะเห็นได้ว่า ท่านผอ.ของเราเนี่ยท่านจะค่อนข้างเปิดมากเปิดให้นักเรียนเนี่ยสนองเสนอปัญหาข้อมูลต่างๆให้ได้แก้ไขสิ่งใดๆก็ตามแต่ถ้าเกิดเป็นไปเพื่อนักเรียนเป็นไปเพื่อโรงเรียนของเราเนี่ยท่านจะค่อนข้างนำข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมามาพูดคุยมาวิเคราะห์หาสาเหตุแก้ปัญหานะครับแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการจัดทำข้อมูลสารสนเทศนะครับภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นี้เป็นภาพที่ ช่วงเริ่มต้นของการสร้างอาคารเรียนเลยนะฮะโดยท่านผู้อำนวยการก็ได้มีการตรวจตึก ด้วยตัวของท่านเองเลยนะครับ ต่อไปตัว U understanding นะครับก็คือเมื่อมีการสำรวจปัญหาแล้วลำดับต่อไปเนี่ยทาง ท่านผู้อำนวยการและก็คุณครูเนี่ยจะต้อง มาพูดคุยหาความ หาความเข้าใจร่วมกันเพื่อหาวิธีการแก้ปัญหาร่วมกันนะครับ เพื่อจะได้ถูกต้องแก้ปัญหาได้ตรงลำดับตามลำดับความต้องการ นะครับว่าปัญหาของโรงเรียนในตอนนั้นในยุคนั้นเป็นอะไร ในสมัยก่อนปัญหาโรงเรียนอาจจะต้องการในแบบนึงแต่ในยุคนี้สมัยนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของ understanding นะครับ ต่อไปตัว U ตัว P planning เมื่อมีการพูดคุยแล้ว หาแนวทางแก้ไขร่วมกันแล้ว ก็ลง พูดเป็นเรื่องของการวางแผนในการหาแนวทางในการปฏิบัติงาน จะใช้วิธีการใด ใช้ขั้นตอนไหนกระบวนการไหน แล้วก็ใช้คุณครูท่านใด ใช้นักเรียนคนไหน หรือใช้วิธีการยังไง how to ยังไงในการที่จะ จัดการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบนะครับ นะต่อไป ตัว A นะครับ เมื่อมีการ ตัว S สำรวจปัญหา นะครับ ตัว U understanding ก็คืออมาพูดคุยหาแนวทางร่วมกันนะครับ แล้วก็ตัว P ก็คือ planning ก็คือวางแผนแก้ไข ต่อไปตัว A action ตัวนี้แก้ตัวนี้เป็นสำคัญมากก็คือ เมื่อวางแผนกันแล้วเราก็ต้องปฏิบัติตามแผนเพื่อวางไว้ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายของเรานะครับ ว่าเราจะจัดการปัญหาโรงเรียนอย่างไรนะฮะต่อไปตัว K know how คือเมื่อ เมื่อมีการจัดการแล้วเนี่ยเราก็ต้องมองด้วยว่าเราจะ ปฏิบัติอย่างไรเพื่อความเป็นเลิศ เลือกวิธีการที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหา หรือจะใช้แนวทางใด นวัตกรรมใดในการจัดการ กับทุกเรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการการเรียนการสอน การจัดการโรงเรียนต่างๆนะครับ know how นะต่อไป ตัว R ครับ review เมื่อการจัดการเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องมาตรวจสอบตรวจทานนะครับ ประเมินผลเพื่อลดข้อผิดพลาดบกพร่องปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆนะฮะเพื่อแก้ไขนะครับ เพื่อดูว่าปัญหาเรื่องเดิมโรงเรียนของเราจะเกิดปัญหา อื่นแบบนี้อีกไหมแล้วเราจะจัดการปัญหาอย่างไงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนของเราจะใช้วิธีการนี้ นะครับ ต่อไปตัว R ตัว I ครับ integration นะครับ ก็คือการบูรณาการเชื่อมโยง คือ เมื่อมีการรีวิวออกมาแล้วครับ นักเรียน ทางผู้บริหารและคุณครูเนี่ยก็จะมีการบูรณาการต่างๆ ในสิ่งต่างๆ จะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ประหยัดสุดประโยชน์สูง บูรณาการอย่างไรให้ ทำหนึ่งอย่าง บูรณาการได้งานหลาย ๆ อย่าง นะครับ อย่าง ปีที่ผ่านมาท่านผอ.ก็มีนโยบายในเรื่องของลดภาระงานของนักเรียน คืองานหนึ่งชิ้นสามารถส่งได้หลายวิชาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อประหยัดเวลานั่นเอง ต่อไปตัว T ตัวสุดท้ายแล้วครับ testimonial ก็คือการสดุดประกาศยกย่องชมเชย เพื่อเผยแพร่ให้นักเรียนทราบว่าโรงเรียนของเราประสบความสำเร็จอย่างไร แล้วก็ถ้าเกิดนักเรียนคนไหนเนี่ยได้มีการไปแข่ง อะไรต่างๆ ก็จะมีการมอบเกียรติบัตรมอบโล่มอบรางวัลนะครับ หน้าเสาธงเลยนะครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือตัวอย่างของ Supergrid Model และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องของ ประวัติความเป็นมาคร่าวๆของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมินะครับ อย่าลืม วิสัยทัศน์ของโรงเรียนเราของโรงเรียนเรานะครับ สถานศึกษาชั้นนำเน้นการวิจัยสร้างและพัฒนานวัตกรรมสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ และคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ คลิปนี้ไม่มีการบ้าน แต่อย่างไรก็แล้วแต่เมื่อนักเรียนชมคลิปนี้เสร็จแล้ว ขอนักเรียนลงชื่อข้างล่างหน่อยนะครับ ลงชื่อข้างล่างพิมพ์หน่อยว่าชื่อ เด็กหญิง ชื่อสกุล เลขที่นะครับ เพื่อครูจะรู้ว่าหนูเข้ามาอ่านจนจบเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครูมีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้สวัสดีครับ เจอกันสัปดาห์ต่อไปของ Onsite ครับ